ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ <coughs> โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ <coughs> จะคัดเน้นๆให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ แล้วก็พิจารณาดูให้ดีๆเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทางช่องน้องมีโชคนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง เพื่อ ไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ ตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว ก็คิดว่าท่านก็คงจะได้เลขดังๆกันแล้วแหละนะคะ เพราะว่าเลขดังเยอะ ดังล่าสุดก็สามห้านะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปดู ตัวเลขเลยนะคะ ของชุดเก่างวดงวดงวดที่แล้วกับงวดใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ไตร่ตรองดูว่าชอบสำนักไหนของชุดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะของวัดกุดแห่นะคะ วันที่ทำพิธีนะคะ ก็ได้สามเจ็ดห้านะคะ ซึ่ง วันที่ปล่อยก็ออกฮานอยแล้วนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ ห้าเจ็ดสามนะคะ งวดที่แล้วเข้าที่ยอดตู้เซฟนะคะเก้าห้าค่ะ นี่นะคะ เข้าที่ยอดตู้เซฟ แคปหน้าจอเลยนะคะ เราชอบชุดไหนเราก็เลือกชุดนั้นนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงค่ะ ส่วนของเลขหลักกิโลนะคะ ตาเซไปเข้าฝันให้อาจารย์แมวมาเอาเลขสามตัวนะคะสามเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งห้าค่ะ แล้วของปู่นาคนะคะ ทรงได้หกห้านะคะ ปู่บอกจะเป็นสี่ก็ได้สี่หกห้าหนึ่งหกห้าก็แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนของปู่นาคชอบแค่หกห้านะคะ ของปู่อุดมนะคะ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะคะ สองเก้าค่ะตัวเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ได้ค่ะหนึ่งหกสามล่างสามศูนย์นะคะ สามศูนย์กับศูนย์เก้านะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของลุงป๋องค่ะสรุปให้แล้วนะคะสำหรับ เข้าเข้าถูกงวดสี่งวดห้างวดติดแล้วนะคะ นี่ให้ต่องวดนะคะสี่หนึ่งล่าง สี่หนึ่งสี่เก้าหกหนึ่ง บน หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะตรงนี้ก็สามารถจับเองได้เลยนะคะ เคยเข้าสามตัวนะคะ แคปเลยค่ะ ย่านาคีที่ศรีสะเกษนะคะเคยให้มาสิบงวดติดนะคะมารอบนี้มาที่อุดรค่ะปู่ให้มาเพื่อที่จะร่วมสร้างในทางวัดนะคะ ตัวเลขน้อยนะคะ เดี๋ยวขอไปเร็วหน่อยนะคะอของช่างเอกนะคะสี่งวดติดนะคะสามงวดติดค่ะ ฟันต่องวดได้หกหนึ่งนะคะ การเก้าหนึ่งค่ะฟันใหม่นะคะ อากงให้เลขสามตัว หกสองเจ็ดค่ะ เราก็ต้องตัดเอานะคะอืม แคปเลยค่ะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะฟันธงที่เก้าเจ็ดต่องวดนะคะ เมื่อเมื่อวานก่อนที่ปล่อย ที่วัดกุดแห่นะคะ ห้าสามค่ะ ที่มาปล่อยอีกตัวหนึ่งที่วัดกุดแห่นะคะเป็นห้าสามค่ะ เคยเคยเข้าหลายงวดแล้วนะคะแต่เอสไม่ได้เขียนงวดที่แล้วก็เข้านะคะ ของปู่ขุนหาญค่ะ เลขขึ้นที่จานเจ็ดเก้าศูนย์กับเจ็ดห้าเลขประทัดเก้าเจ็ดห้ากับสี่สองนะคะ ช่องน้องอาร์ม เลขผีบอกค่ะงวดที่แล้วก็เข้านะคะเก้าสอง ของคุณป้ามีแค่สามหางนะคะเก้าสามห้าสามสามแปดค่ะ ชุดชอบชุดนี้แล้วก็ เลือกเอาพิจารณานะคะตัวไหนที่เขา ของพระอาจารย์นะคะที่ถ้ำนาคานะคะช่องของพ่อเทืองนะคะ พระอาจารย์ ฝันมี หรือนั่งสมาธินี่นะคะนาคนาคามากระซิบบอกเก้าขอโทษค่ะเจ็ดเก้าหนึ่ง สี่เก้าศูนย์กับ สี่หนึ่งนะคะ ทุกช่องนะคะทุกสำนักนะคะทางวัดก็มีการ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างอยู่ในวัดนะคะ เลขนาคน้อยนะคะ ฝันเก้าเจ็ดห้า <coughs> ยายมาบอกห้าสาม เก้าสาม อาจารย์เนี้ยหลังๆเข้าตลอดเลยนะคะ <coughs> ของแม่บัวฝันฝันดีนะคะโค้งสุดท้ายก็ฝันดีนะคะย้ำในตัวเลขเดิมนะคะเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามนะคะ ปฏิทินของปู่สวงค่ะ สี่สองหกตัวเดิมของงวดที่แล้วนะคะ แต่เอสกับเอสตั้มเขามองเป็นหรืออาจจะเป็นสี่ห้าหกก็ได้นะคะ ปู่พญานาคเก้าเศียรนะคะเลขธูป จากช่องใหญ่เขาได้ตลอดเลยนะคะ ธูปหนึ่งสี่เก้าฟ้าเอ็มเจ็ดสองสี่ค่ะ ช่องเขยอีสานใต้นะคะ ภูมิสีชมพูค่ะ ศูนย์สามห้าล่างสามหกสามแปดสามเก้าค่ะ เมื่อที่แล้วเข้าที่สองเก้านะคะ เลขช่างค่ะช่างที่ภูมิสีชมพูนะคะ เลขกุมารบอกนะคะป้าหญิงกุมารบอกหนึ่งห้าฟันได้สามเจ็ดห้าล่างหนึ่งเก้าค่ะ กุมารจันแดนค่ะ เก้าเจ็ดสี่ ห้าศูนย์เน้นที่ห้าสามค่ะ เจ๊จินดาฝันแม่น มั่นใจนะคะงวดนี้มั่นใจอีกแล้วนะคะ ใครชื่นชอบเจ๊จินดาก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ และพยายามเอามาให้ได้ทุกสำนักทุก ช่องดังๆที่เขานำเสนอนะคะ น้องแพรไหมนะคะผีแม่ลูกอ่อนนะคะโบกเจ็ดเก้าศูนย์ล่างห้าศูนย์ห้าหนึ่งผีโบก เก้าสี่ห้าค่ะ อยากช่วงเบาเอ็มนะคะ ผีแม่ละโอนอยากได้บุญกุศลนะคะ เข้าบอกความฝันค่ะ แม่ไรนะคะทำพิธีคู่กับปู่อินดำนะคะ งวดนี้เก้าสามห้าล่างห้าศูนย์กับสี่เจ็ดค่ะ อันนี้ของเราเองนะคะ ฝันตัวงวดนะคะ ฝันว่าแม่ที่เสียไปแล้วตายแล้วแล้วก็ในฝันคือเสียแล้วก็ฟื้นนะคะ อายุแปดสิบหกหรือหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ ในฝันก็คือเป็นบ้านที่เก่านะคะ บ้านเลขที่เก่าแต่แต่บ้านเลขที่ก็เจ็ดแปดเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นบ้านหลังเก่านะคะ ก็จับคู่สามตัวเนาะยังไงก็เป็นศูนย์เหมือนงวดตอนปีใหม่นะคะ ฝันคืนที่สองค่ะวันน้าที่บ้านเสียนะคะ แล้วก็ถามว่าน้าอายุเท่าไหร่ตอนนี้มีคนยื่นกระดาษให้ให้ดูเอา เลขเก้านี่ชัดเจนนะคะ แต่เลขหลังคือจะว่าหนึ่งหรือจะว่าศูนย์มันก็ก็เลยถามเขาว่าอายุเท่าไหร่กันแน่ ก็บอกว่าเก้าหนึ่งนั่นแหละ นี่ส่วนเลขทูบนะคะ เลขทูบของปู่คำแสนมีสี่ตัวนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ ตัดก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะหนึ่งห้าเจ็ดนะคะงวดที่แล้วเข้าที่ห้าห้าสามค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางช่องใหญ่นะคะ ที่นำเสนอคลิปดีๆ เด็ดๆมาให้ เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ